สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาแจ้งสำหรับข่าวที่ออกมานะคะสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรรอบ2บางท่านก็บอกว่าข่าวปลอมบางท่านก็บอกว่าข่าวไม่จริงนะคะก็วันนี้มาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะว่าจะจริงหรือว่าจะปลอมยังไงนะคะเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรรอบ2นะคะหน่วยงานนายทะเบียนถกกันในที่ประชุมนะคะสำหรับวันที่8ก็คือขานรับนโยบายรัฐบาลมาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ในวันที่ 8 มกราคม 2560 เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสก.นั่นเองนะคะนายทะเบียนเกษตรกรและโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยว่า ทะเบียนเกษตรกรนะคะมีต้นทุนจากของเดิมครั้งที่แล้วที่มีการจ่ายเงินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะก็คือโควิด -19 นั่นเองของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรอบที่ 1 โดยสสก.ในฐานะนายทะเบียนได้ดำเนินการรวบรวมและก็ตรวจสอบความซ้ำซ้อนของเกษตรกรจากหน่วยงานที่ได้รับขึ้นทะเบียนจำนวน 7 หน่วยงานนะคะเพื่อจัดส่งรายชื่อเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ให้กับทางธนาคารธกส.ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรรายละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 63 รวมรายละไม่เกิน 15,000 บาทนะคะผลการดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรรวม 7 ล้านกว่ารายเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 100,000 ล้านกว่าบาทนะคะ ประเมินว่าตัวเลขไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักระยะเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งปีมีฐานทะเบียนเกษตรกรครั้งที่แล้ววันนี้นะคะก็ได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะมาหารือเพื่อเตรียมความพร้อมก็อย่างเช่นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะกรมส่งเสริมการเกษตรกรมปศุสัตว์กรมหม่อนไหมการยางแห่งประเทศไทยกรมประมงสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลและก็กรมสรรพสามิตเป็นต้นนะคะซึ่งหากรัฐบาลจะมีนโยบายในการช่วยเหลือเกษตรกรก็จะได้มีข้อมูลทะเบียนเกษตรกรสามารถยื่นได้ทันทีนะคะเรียกว่าทำไว้ก่อนนั่นเองนะคะและนี่ก็เป็นข่าวคราวของเงินเยียวยาเกษตรกรรอบ2นั่นเองนะคะตอนนี้ก็มีการเรียกเข้าประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวสวนยางหรือว่าชาวนาบ้างนะคะชาวไร่มันสำปะหลังแม้กระทั่งกรมประมงปศุสัตว์นะคะตอนนี้ก็กำลังหารือกันอยู่ส่วนว่าจะได้รับเงินตอนไหนหรือว่าได้รับเดือนละเท่าไหร่นั้นนะคะยังไม่แน่ชัดแต่ที่แน่ๆมีนะคะยังไงก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะคะเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ